สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนวัดไทยวาสนะคะ เราอยู่กับท่านกำนันวิทูลนิคำรบนะคะ ท่านกำนันคะ
ผม
ท่านกำนันช่วยเล่าประวัติของวัด ท่ามอญหรือวัดไทยวาสให้เราทราบกันหน่อยนะคะ
ได้ครับ เดิมทีนะครับ วัดไทยวาสเนี่ยชื่อว่าวัดท่ามอน
อ๋อ
นะครับ เนื่องจากบริเวณเนี้ยครับจะมีชาวมอญอาศัยอยู่ แล้วก็ได้ร่วมกันสร้างวัด
อืม
นะครับ ซึ่งเลยตั้งชื่อกันว่าวัดท่ามอน นะครับ โดยกรมการศาสนาเนี่ยระบุว่าตั้งวัดเมื่อพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า
กี่ปีแล้วคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า
ก็ น่าจะเป็นพันปี
โอ้โห เก่าแก่มากๆเลยนะคะ จากท่ามอญเนี่ยนะคะ สมัยนั้น
ใช่ครับ
กรมการศาสนาระบุเลย
ใช่ครับ ก็มีสิ่งที่ปรากฏอยู่ก็จะมีโบสถ์โบสถ์ของวัดนะครับ แล้วก็จะมีศาลาเรือนเล็กๆที่ปรากฏอยู่
ตอนปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ แล้วก็เนื่องจากชาวบ้านแถวเนี้ย มีการศรัทธาเลื่อมใสวัดแห่งเนี้ยจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับ ก็ได้ร่วมกันบูรณะอุโบสถ นะครับ ก็เมื่อพศสองสี่แปดสี่ นะครับ ได้สร้าง
สี่แปดสี่
อุโบสถหลังใหม่ครอบหลังเก่าขึ้นมา แล้วเมื่อพศสองสี่แปดหก นะครับ วัดก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดไทยวาส
อ๋อ
นะครับดังเช่นปัจจุบันเป็นต้นมา
แล้วชุมชนแถวนี้คือเราจะมีอะไรเด่นๆนะคะภูมิประวัติภูมิภูมิศาสตร์ของเขาเป็น
ครับ ก็คือชุมชนแถวเนี้ยนะครับ จะติดริมแม่น้ำท่าจีนทั้งตำบลเลย
อ๋อติดทั้งตำบลเลยเหรอคะ
นะครับ <coughs> ติดทั้งตำบลเลยครับ ซึ่งจะมีผลไม้เด่นๆ ก็จะมีส้มโอนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นผลไม้ประจำจังหวัดของเราเลย
แสดงว่าชุมชนเป็นเกษตรกรรมเกษตรกรกันเยอะแล้วก็ปลูกส้มโอเป็นหลัก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นนครชัยศรีแท้ส้มโอนครชัยศรีแท้ต้องมาที่ไทยวาสต้องมาที่สวนไทยวาสกันเลยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์โอท็อปอะไรของเรามีไหมคะ
แท้ครับแท้แน่นอน ใช่ ครับ ก็สินค้าโอท็อปของเรานะครับ จะมีไข่เค็ม
ไข่เค็มนี่ยังไงคะไข่เค็มสมุนไพรหรือว่าเป็นไข่เค็มยังไงคะ
ห่อหมก เป็นไข่เค็มสมุนไพรนะครับ ใช่ที่ขึ้นโอท็อปแล้วก็มี
อ๋อ
ห่อหมกปลาช่อนสูตรโบราณ นะครับ แล้วก็จะเป็นขนมหวานต่างๆใช่
มีกายศาสตร์ด้วยเห็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายทำ
ครับ
กายศาสตร์โบราณแท้ๆของชุมชน เราไป ดูเรื่องของตำรับกายศาสตร์โบราณกันต่อดีนะคะ
ดีครับ
ถึงเดือนสิบเห็นกันเมื่อวันสารท ใส่อังคาสโภชนากระยาหาร กระยาสารทกล้วยไข่ใส่โตกพาน พวกชาวบ้านถ้วนหน้าทารณะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาชมตำรับกระยาสารทโบราณของชาวบ้านไทยวาส จะมีความแตกต่างจากกระยาสารทที่เราเคยเห็นหรือไม่อย่างไร เรามาติดตามกันครับ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณวารีฤทธิ์คำลบ ครูภูมิปัญญาแห่งบ้านท่าตลาด ตำบลไทยวาส อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ที่จะมาถ่ายทอดการทำกระยาสารทโบราณ ให้เราได้เรียนรู้กันครับ
เราทำนี่คือโบราณจริงๆลูกมากแบบสมัยก่อนมีลูกมากเนี่ยซื้อกินมันก็แพงต้องทำกินด้วยตัวเองทุกวันนี้ก็ กายศาสตร์สูตรโบราณก็หายากจะไม่มีแล้วค่ะหายากโดยมากจะใส่กะทิ แต่สูตรของเรานี่เราจะไม่ใส่กะทิเลย
สำหรับวัตถุดิบการทำกระยาสารทมีดังนี้ครับ น้ำตาลปี๊บ ห้าพัน กรัม ถั่วลิสง สามพัน กรัม ข้าวตอก หนึ่งพัน กรัม งาดำ หนึ่งพัน กรัม งาขาว หนึ่งพัน กรัม ข้าวเม่า หนึ่งพันห้าร้อย กรัม สำหรับวิธีทำนั้น เราเริ่มจากการนำถั่วลิสงมาคั่วให้สุก หอมจนน่ารับประทาน แล้วล่อนเปลือกออกให้หมด พักทิ้งไว้ รอผสมกับส่วนผสมต่างๆต่อมานำงาขาวมาคั่วจนหอม แล้วพักทิ้งไว้ รอผสมกับส่วนผสมต่างๆ นำงาดำมาคั่วจนหอม พักทิ้งไว้ รอผสมกับส่วนผสมต่างๆ นำข้าวเม่ามาคั่วจนหอม พักทิ้งไว้เช่นกัน รอผสมกับส่วนผสมต่างๆ หลังจากคั่ววัตถุดิบเสร็จแล้ว ขั้นต่อไปเราจะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บในกระทะ ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยเคี่ยวให้น้ำตาลเหนียวเหมือนคาราเมล เพื่อให้เกาะข้าวตอก งา และถั่วได้ดี จากการเคี่ยวน้ำตาลจนได้ที่แล้ว ค่อยๆใส่ข้าวตอก ข้าวเม่า ลงในน้ำตาลที่เป็นยางมะตูม โรยถั่วและงา แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย การทำกระยาสารทแบบโบราณจะไม่ใส่แบะแซ ทำให้กระยาสารทจะร่วน ถ้าอยากให้มีความมันและอร่อยมากขึ้น สามารถใส่มะพร้าวเข้าไปด้วยได้เช่นกันครับ
จบถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีใครทำตามเรามันก็คือจบแล้วอ่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็นิดๆหน่อยๆเขาก็ซื้อทานเอาแต่ว่าที่บ้านหนูก็ยัง หนูยังเป็นคนทำอยู่ เพราะว่าเขาชอบกินกันนานๆเอามากินกันอย่างเงี้ยมันคือแบบหิวอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ขึ้นลา ที่บ้านปั้นกระถางเสร็จลูกเยอะอ่ะก็ใครหิวใครก็ตักกินเอา อร่อยมากค่ะ กรอบแต่มันไม่เหนียว มันไม่เปื้อนมืออันนี้เราไม่เปื้อนมือนะคะเพราะมันแห้ง
สำหรับครั้งต่อไปรายการตำรับเก่าเล่าเรื่อง จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมนูแนะนำอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดตำรับอาหารไทยโบราณกับตำรับเก่าเล่าเรื่องกันครับ